ขุมทรัพย์เจ้านาย ทายาทตระกูลวรรธนะสิน เรียกได้ว่ารวยเอามากๆสำหรับครอบครัว ที่พ่อเจ เจตรินนั้น ปรากฏชื่อนายเจต เจตริน วรรธนะสินเป็นกรรมการรายเดียวที่มีนายเจตรินถือหุ้นใหญ่ 9,998 หุ้น ที่เหลือนางเกศมณี วรรธนะสิน นายเจตรินยังปรากฏชื่อเป็นกรรมการบ.จุดอีกอย่างน้อย 2 แห่ง ยังดำเนินกิจการอยู่ 1 แห่งแจ้งประกอบธุรกิจการแสดงละคร ดนตรี และศิลปะอื่นๆ หากนับเฉพาะ 2 บริษัทข้างต้น มีรายได้ในปี 2562 รวมกัน เจ เจตริน เป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงชื่อดังปลายยุค 90 ซึ่งได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดการรายการโทรทัศน์ที่กำลังโด่งดัง และหากย้อนกลับไปนั้น งานนี้ก็ทำเอาคุณพ่อเจ เจตริน ปาดเหงื่อเลยล่ะค่ะ เมื่อน้องเจ้านายบุตรชายสุดหล่อใกล้ถึงวัย 18 ปีแล้ว สามารถทำใบอนุญาตขับรถได้ตามกฎหมาย งานนี้สองพ่อบุตรเลยพากันซ้อมท่าบังคับสำหรับสอบปฏิบัติสักหน่อย ถ้าคนธรรมดาคงใช้โรงเรียนสอนขับรถหรือใช้รถญี่ปุ่นไปก่อน แต่นี่สามีแห่งชาติของสาวๆประเทศไทยทั้งทีธรรมดาคงไม่ได้ เพราะน้องเจ้านายเราคว้ากุญแจรถสปอร์ตคันเก่ง มูลค่ากว่า 13 ล้านบาท ของคุณพ่อมาซ้อมซะงั้น งานนี้พ่อเจก็ไม่ไหวต้องปาดเหงื่อเพราะเจ้าตัวออกปากแล้วว่า รถคันแรกคันนี้ของเจ้านายขอสำหรับเจ้านายนั้นเป็นหนุ่มหล่อที่มากความสามารถ ความเก่งไม่แพ้กับหน้าตากันเลยทีเดียวสำหรับเจ้านายจีนเจตบุตรชายคนโตของบ้าน บอกเลยว่าหนุ่มหล่อคนนี้มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมาก แถมยังติด 8 อันดับบุตรดาราคนดังที่ได้ตังไปเรียนที่โรงเรียนเยอะสุด ซึ่งเรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นอยู่อันดับ 2 ของลิสต์นี้ แล้วก็ต้องรวยเบอร์ไหนถึงให้บุตรบินมาบินไประหว่างเมืองไทยกับอังกฤษทีๆโดยงานนี้พ่อเจก็ได้เผยว่าบางทีบุตรปิดเทอมสั้นๆ 2 อาทิตย์ การอยู่ที่นู่นเราไม่ได้มีบ้านก็ต้องไปเช่าต้องค่าใช้จ่ายที่ผู้ปกครองให้มา เขาต้องดูแลคนต่อหัว ไม่ต้องบอกตัวเลขแล้วกันไหนจะค่าอาหาร ค่ารถ ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าอะไรต่างๆในช่วง 2 อาทิตย์ ผมเลยว่ากลับมาเมืองไทยมันคุ้มกว่าประหยัดกว่า การเพิ่มตัวค่าบินนิดหน่อยหนึ่งก็คือกลับมาได้อยู่กับพ่อแม่ และการเพิ่มตังค์อีกนิดนึงเพื่อให้เขากลับมาอย่างน้อยอาจจะได้ทำงาน ผมว่ามันก็โอเค แล้วด้วยความสมัครใจของบุตรเขาก็อยากกลับอยู่แล้วค่ะ